นี่จ้ะ หัวดำ ดอกงามแท้งามว่ะ โอ้ย อุ้ย สองดอกเฒ่า สองดอกติดกัน เฮาบ่เห็น ที่เราเห็นอยู่นี่ล่ะ ว่าแม่นๆ หม่องนี่ล่ะ จำบ่ผิด แถวนี่ล่ะ ป๊าด เห็ดอีหยังนะ ปาด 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 หลายแท้หลายว่าแม่นเห็ดอีหยัง ปาด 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 พุ้นน่ะ จะกินได้บ่ได้จ้าบ่รู้ ตาตา แม่นอยู่ ตา
อยู่ไม่เอา
มีสองดอก ป้าอันคืออันตู้นั่นเราหาน่ะ เนาะ นี่ หาแม่ ยืมมา อันนี้อวบน้ำด้วยเถอะ
เออ นั่นน่ะ
เออ อย่าเหยียบ อ้าว ห่วย ป๊าด ข่อยย่างหนีเห็ด เราได้เป็นกลุ่มบักใหญ่
ข่อยบอกเจ้าว่า บ่น่าแล้วว่า อันแรกคือน้ำเหล้า
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ ป๊าด พุ้นน่ะ
งามเนาะ เนี่ย เจ้าเวียเลี้ยวไปเด้ เจ้าเลี้ยว
ข่อยเลี้ยวหนีเนาะ
เออ บ่ก็มันก็บ่ดอกใหญ่คือ
เฮ้ย งามแท้งามว่ะ มีดอกเดียวนี่ติ จ้า หมู่ไปใส่เนาะพุ้นน่ะ งามคักงามแน่ แขนอันตันเลย นี่อีกจ้ะ นี่ นี่ เพิ่นอยู่กับแดดนี่ โผล่อยู่แดด อู้ พุ้นอีกจ้ะ พุ้นอีก นี่จ้ะ ข้างหน้า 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 ข้างหน้าจ้ะ ข้างหน้า นี่จ้ะ พี่จ้ะ พี่จ้ะ หามาแต่นำตีนพุ้น ฮะ เออ ถ่ายแล้วเนาะ พี่ ย่างลงมาเจอกลุ่มพอดี ใส่เถอะ ใส่ ใส่ดอกเห็ดนะ หาเร็ว
ๆ อยู่พุ้นก็วางไว้
พุ้นละ ไปโลด กองจูนฟูนอยู่พุ้นละ แม่น อุ้ย เหลือเขาเอาอยู่ดอกหนึ่งในป่าพี่ เขาตัดขาไว้ดอกบักใหญ่เลย
เงามึงไง
ป๊าด ตัดขา เกือบเหยียบ หาอยู่คลองแล้ว เมื่อกี้นี่บ่เห็นดิ เห็นแต่เขาตัดขา ยังว่าบ่มีอยู่เฒ่า มันแม่นเจ้าเหยียบแล้วบ่
อืม
เหลียวบ่เห็นดิน่ะเนาะ ป๊าด เหลียวจังใดก็บ่เห็น เฒ่า เร็วๆ ทางหลัง ไว้เงินหั่น
ฝรั่งก็อยู่ทางหน้า
ฮะ
ฝรั่งก็เขาเก็บอยู่ทางหน้า
เดี๋ยวนี้บ่ ข้างหลังเร็วๆ กูดกูดอยู่ข้างหลังไปไว้เฒ่า
โอ้ย
เฒ่า มันแม่นเหยียบแล้วบ่เนาะ มันเหยียบแล้วบ่เนาะ นี่จ้ะ มีหมู่อีกบ่ หาหมู่ เก็บตั้งหลายดอกลืมถ่ายจ้ะ <laughs> โอ้ อะ โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย เฒ่าแล้ว
เห็ดตรง
ๆ เห็ดเฒ่า
นี่ละ จะเบิ่งขาตัวแน่น
แต่ว่าขาหังแน่น เห็ดเฒ่าอยู่หังขาแน่นเนาะ
นี่ละ นี่ละเบิ่ง
นี่ใส่ เอา ลี่แท้ลี่ว่า อ่ะ ดึงเอามา
มันจะหาอยู่นี่ แล้วก็ย่างขึ้นไป
แก่แท้แก่ว่า ตาดี เออ เออ ซ้ำนั่นก็เอา บ่เป็นหยังดอก
หาน้ำ
พุ่น พุ่น ใต้ต้นไม้พุ่น เออ เป็ดจังไดก็บ่เป็นเป็ด กับโพดกับโพซะ
บ่แม่นดอกไว้เด้
ปฏิโทปฏิทังกะละมังรั่ว
ตาย เอา ตาย ตาย ตาย
โอ้ย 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 นี่แหละเห็นบ่ เขาเจ้าเคลียร์แล้วยังมีเลย
เนาะ เพิ่นตัดอยู่ทางหลังเฮานี่เต็มเลยอ่างยาง
โอ้ย บ่ได้ซ่อมหยังยากเลยนะ
ป๊าดเนาะ
เอา
ป๊าด ตั้งตูดปูด อ่ะ เฒ่า
ดอกเดียว
ดอกเดียวละ งามแท้งามบ่
คนบ่เห็นเนาะ
ฮะ ย่างลงมาบ่มี เห็นแต่เห็ดเผิ้งเลือด
ย่างลงหลุมแล้วก็อ้อมขึ้น
บ่มี มีแต่เห็ดเผิ้งเลือด โอ้ เห็ดเผิ้งเลือด เห็ดเผิ้งนี่อยู่ตีนนะ งามงาม งามคัก ออกเป็นกลุ่มใหญ่ เผิ้งแม่มดนะจ๊ะ เผิ้งเลือด แซ่บจ้ะ เผิ้งอันนี้ ย่างขึ้นมันแห้งนะ ย่างขึ้นไปคือทรงแห้ง ผึ้งเลือดเฮาต้องตัดจังซี่เด้อจ้ะ ตัดทิ้งเลย ได้กลุ่มหนึ่ง งามแท้งามว่า อยู่เทิงข้างเจ้าหั่นล่ะ เฮ้ย เบิ่ง ดอกบักงาม มันมีอยู่ มันต้องใช้เวลาหา เฮาเห็นละ หา หานำกัน เออ มันดอกน้อย เนี่ย แล้วมันอยู่แปนยังว่าเห็ดอันนี้นะ มันบ่เข้าป่าดอกเห็ดอันติดนะ อู้ สามดอกเฒ่า อู้ สี่ดอกเฒ่า มันบ่เห็นดอกเห็ด อ๋อ นึกว่ามัน อันนี้มันแล่นขึ้นกล้อง ได้ละ กล้องมันแล่น มันคือบังเถอะวะ ตายค่ะ ไงดี ก่อนหมู่ เออ นี่ นี่ก็ดอกหนึ่ง พ้อเทื่อละดอก มีดอกเดียวคอหล่อเว้ย แล้วบ่เห็น <laughs> ย่างหันหลังมาจั่งเห็น โอ้ย โอ้ย เบิ่งดีๆ เด้อตาตา ใบไม้บัง เห็ดสองดอกให้ตรงๆ สองดอกหั่นนะพ่อ ใบไม้ปิดเด้ ใบไม้ปิด อ่ะ เจ้าเนี่ย เฮ็ดไว้แน่จ้ะ ฝรั่งหลายแท้หลายว่าจ้ะ เต็ม นี่ เห็นบ่ ข้างหน้า
ตามหาหมู่มันอยู่ เขาขึ้นไปสูง ขึ้นไป
งามจ้ะ มีแต่ดอกงามๆ บางดอกก็ถ่าย บางดอกก็บ่ถ่ายเด้อ ย่างตัดหน้าเฮาเบิดนั่นน่ะจ้ะ พอมึงอันนี้ทิ้งลงไปโลด ตัดขาเลย ยับมาที่ละ
หัวกีดหัวขาด
มันหัวหลุดง่าย
มันทับกัน
โอ้ กูมักง่ายเพิ่นได้ เฮ็ดแท้เฮ็ดว่า เฮ็ดคักเฮ็ดแน่